ผ้าสั่งทอพิเศษสีขาวงาช้าง มันจะต้องแต้มด้วย สีเหลือง มันเลยออกสีครีมอ่อนๆแต่เป็นแต่นับเป็นสีงาช้างนะครับ เป็นผ้าทอยกดอกลาย ลายอะไรเนี่ยลายดอกหญ้า ลายดอกหญ้าหมายเลข J หนึ่ง หกเก้าสาม J หนึ่ง หกเก้าสาม เกาะเชิงดิ้นทองมีหน้านางพร้อมเกาะเชิง นะครับนี่เกาะเชิง มีผ้าพื้น มีผ้าพื้นครบ หนึ่งชุด เก้าพัน บาทผ้าพวกนี้เคย บอกเรียน คุณลูกค้าเสมอๆต้องเป็นผ้าที่สั่งทอนะครับเขาไม่ค่อยทอกันเพราะการเก็บรักษามันยากเป็นงานที่ละเอียด สวยทีเดียวผมเองก็อยากไม่อยากจับต้องมากนานนักนะครับกลัวเหงื่อจะวิ่งเข้าไปหรือมันจะเป็นเป็น ผิวดำๆนะครับบางคนบางคนไปดูผ้าคนอื่นเขา อันนี้คุยให้ฟังไม่ได้ว่าใครนะ อย่าเอามือไปลูบเขานะครับเวลาผ้าวางอยู่กับกับโต๊ะกับพื้นเนี่ยครับเอามือไปลูบเนี่ย ถ้ามันเหงื่อที่อยู่ในนิ้วเราเนี่ยนะครับมันจะวิ่งลงไปเลย และยิ่งมันสีขาวพอมันเริ่มแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเป็นนวลดำเลยครับ เป็นนวลดำขึ้นมาเลยเหมือนกับเราลูบกระจกอ่าอันนี้ ก็ เป็นผ้าที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับในการทอแล้วการเก็บรักษาแต่เหมาะ สำหรับงานมงคลใหญ่สำหรับใครบางคนคนพิเศษอ่ามีเข้ามาเมื่อวาน สองชุดก็เป็นลายดอกหญ้ากับลายหยดน้ำซึ่งจะเอาอยู่ในคลิปนี้แหละครับเดี๋ยวจะ ทำเป็นคลิปเดียวกันนี่แหละครับอยู่ในคลิปผ้าพิเศษ ราคา เก้าพัน พร้อมส่งไม่แพงหรอกครับ เพราะว่า ช่างที่จะทอนะต้องคัดแล้วคัดอีกและเขาก็ไม่ได้รับงานง่ายๆเขาต้องใจเย็นทีเดียวนะครับต้องปราณีตทีเดียว ถึงจะทำงานอย่างนี้ได้ เป็นผ้าเป็นผ้าทอยกสองเมตรเป็นผ้าพื้นซะอีกสองเมตรสรุปประมาณสี่เมตรบวกลบนิดหน่อย ต้องการ ผ้า อะไร ใช้ในงานมงคลหรือให้กับ ผู้ใหญ่ ได้เลยครับจะเอาราคาไหนจะเอาแบบไหนผ้าทอยกดอกหรือว่าผ้าทอยกดอกมัดหมี่หรือว่ามัดหมี่อย่างเดียวหรือว่าจะเป็นพ่อค้าพ่อขายได้เลยครับติดต่อลุงชัยได้เลยครับสำหรับ การติดต่อในช่องทางต่างๆนั้นก็อยู่ในภาพนิ่งแล้วดูในภาพนิ่งรายละเอียดอยู่ในภาพนิ่งหมดเลย นะครับอยู่ในนั้นสำหรับภาพที่เป็นช็อตมันก็สั้นหน่อยก็คือแค่ห้าสิบเก้าวิหรือไม่เกินหนึ่งนาทีเท่านั้นเองฉะนั้นดูใน YouTube ก็ได้หรือ ดับเบิลยู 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 ผ้าไหมสุรินทร์ก็ได้มีผ้าให้ชมเป็นร้อยร้อยผืน เข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ราคาลดไม่ลดลุงชัย ติดต่อเข้ามาครับจะดึกจะดื่นเที่ยงคืนยังไงติดต่อเข้ามาครับติดต่อได้ทางไลน์ครับจะได้จะได้เห็นภาพเห็นภาพตรงๆกันนะครับสำหรับ ผืนนี้รายละเอียดบอกไปหมดแล้วเดี๋ยวเราตามกันไปดูผืนที่สองอันนี้เป็นลายอะไร อันนี้เป็นลายดอกหญ้า เดี๋ยวไปดูลายหยดน้ำแต่ลายหยดน้ำนี่ ยังออกบ่อยแต่ลายลายดอกหญ้าเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ทำกันแล้วเขาลื้อตัวแม่แบบออกไปแล้วเขาเรียกว่าเก็บตะกอออกไปหมดแล้วก็เหลือไม่กี่เจ้า ไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินนะความเข้าใจของผมไม่น่าจะเกินสองหรือสามเจ้าเท่านั้นเองหมดแล้ว ฉะนั้นนี่เราไปเก็บขึ้นมาได้ก็ถือว่า ดีใจแล้วครับเดี๋ยวพบกับในผืนต่อไปครับ ผ้าทอยกลาย หยดน้ำดิ้นทองบวกผ้าพื้นหมายเลข เจ หนึ่ง สี่ เจ หนึ่ง หก เก้า สี่ ลายหยดน้ำ เกาะเชิงดิ้นทองบวกผ้าพื้นก็ ลายแตกต่างจาก ผืนก่อนเมื่อเกาะผืนก่อนเป็นลายดอกหญ้าอันนี้เป็นลายหยดน้ำดูสิครับเป็นยังไงสำหรับผิวของลายดอกหยดน้ำ ดูจากดูจากหน้านางก็ได้นะครับ ที่ที่เป็นสีทองนะครับเห็นไหมครับชัดๆนี่แหละครับถ้าดูควบไปเลยเห็นไหมครับสวยลายเล็กๆละเอียดละเอียดสวยๆทีเดียว หมายเลข บอกแล้วนะครับ เจ หนึ่ง หก เก้า สี่ ราคา เก้าพัน มีผ้าพื้นพร้อม ผ้าอย่างนี้ก็เรียนคุณลูกค้า มาบ่อยๆแล้วว่าต้องสั่งเป็นผ้าทอพิเศษนะครับดังนั้นการรักษาก็ยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ท่านที่สนใจต้องรีบ ดำเนินการติดต่อแล้วล่ะครับเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดผมมีอยู่ประมาณห้าชุดเห็นจะได้แต่ไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็เป็นลายดอกหญ้าบางทีก็เป็นลายหยดน้ำบางทีก็เป็นลายดอกรักแล้วแต่แต่ลายดอกรักจะมีเหลือหรือเปล่ายังยังไม่ทราบแต่ว่าเห็นเห็นแวบๆอยู่ว่าเป็นสีขาวแขวนอยู่นะครับอย่างข้างหลังของผมนะครับก็เห็นเป็นสีขาวแขวนอยู่สองผืน อ่าสองชุดไม่ใช่สองผืนสองชุดก็งานมงคลใหญ่สำหรับคนพิเศษ สำหรับคนพิเศษติดต่อกันเข้ามาครับราคาล่ะราคา เก้าพัน แพงไหมใน ใน ผ้าระดับนี้ เป็นผ้าที่คัดสรรอย่างดีแล้วคัดเกรดคัดคุณภาพ ไม่อายใครแน่นอนนะครับถ้าเอาไปตัดชุดต้องใช้เวลาในการทอต้องใช้เวลาในการตัดต้องเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับวันพิเศษ หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องใช้สีขาวนะครับ มันช้าช้าก็ตรงทอก็แล้ว ช้าตรงทอไปหาช่างถ้าไปช่างมีงานเยอะอีกนะครับยืดออกไปอีกฉะนั้นต้องรีบดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับงานใหญ่ๆงานมงคลใหญ่นะครับนี่เดือนหก เดือนแปดเดือนสิบที่เป็นงานมงคลใหญ่ เดือนสิบใคร เขาบอกมาก่อนเขาคุยกันสมัยผมหนุ่มๆได้ยินเขาคุยกันนะ มามั่นเดือนมั่นเดือนสี่ไปแต่งเดือนหกมั่นเดือนหกไปแต่งเดือนสิบอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่รู้ละครับว่าถูกหรือผิดแต่ว่าไงก็ คุยกันไปเล่นๆคุยไปขายไป เป็นดิ้นทองนะครับดิ้นทอง เอาเอาเอาไม่เอาหน้านางดูอ่าดูนะครับนี่ นะครับ เป็นดิ้นทองจริงๆเลยและสวยจริงๆลายหยดน้ำเนี่ยไม่ยัง ลายพวกนี้ยังไม่ตก ยังไม่ตกเขาเรียกยังไม่ตกแฟชั่นเนี่ยยังไม่ตกลายนะครับเฉพาะตัวลายก่อน ลายหยดน้ำลายดอกรัก ลาย ราชวัตรพวกเนี้ย ไม่ค่อยเห็นกัน ลายลายดอกรักก็เริ่มทยอยหายไปแล้วยิ่งลายดอกหญ้านี่ เหลือน้อยเต็มทีแล้วครับยังเหลือที่คงอยู่ในกลุ่มผมก็คือลายหยดน้ำเนี่ยอยู่ประมาณสัก น่าจะช่างน่าจะเหลือสักคนเดียวก็คือเหลือกี่กี่เดียว น่าน่าจะนะอาจจะที่มีมีที่อื่นที่ซุกซ่อนอยู่ใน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 ที่หม่องเอ่อ เอ่อที่ที่คุ้มอื่นๆก็มีอาจจะมีแต่ว่าคิดว่าคงไม่มีแหละครับเพราะคุ้มนี้เป็นคุ้มที่ฝีมือจัด กลุ่มเนี้ยฝีมือจัดที่คุยที่ได้คุยกับกับลุงชัยเนี่ยนะครับที่ได้คุยกับผมเนี่ย ก็เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่ก็สนใจก็ติดต่อนะครับ ราคา ผ้าก็แพงช่างต้องเก่งด้วยนะ เวลาคุณไปตัดน่ะ ต้องให้ได้ดังใจนะใครที่เคยตัดผ้าราคาแพงๆแล้วนะจะรู้ว่าช่างเนี่ย งานเขาเยอะ แล้วก็แพงด้วยสมกับงานสำคัญสำคัญของคุณลูกค้านั่นแหละครับ ครับเขาตัดออกมาถูกใจออกงานไหนก็ไม่ ไม่อายใครก็คือมันเข้ารูปเข้าทรงอะว่าง่ายๆมันเข้ารูปเข้าทรงตัดอย่างนี้ ตัดได้หนึ่งชุดไทยจิตรลดาเลยครับสนใจติดต่อมาตามรายละเอียดในภาพนิ่งนะครับรายละเอียดในภาพนิ่งติดต่อทางไลน์ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอบพระคุณอย่างสูงถูกอกถูกใจติดตาต้องใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยตามโลกโซเชียลเขาที่เขาได้ปฏิบัติกันเออจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับลุงชัยจะได้รู้ว่ามีคนดูลุงชัยนะเออลุงชัยฟันหล่อๆอย่างนี้แหละ <laughs> ตัวเป็นๆนี่แหละครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ